สวัสดีค่ะพบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่วันนี้มาออนเลาะนอกสถานที่อยากกินอาหารเกาหลีญี่ปุ่นผสมกัน ก็เลยเมนูก็เลยออกที่ร้านใหม่นะคะเดี๋ยวพามาเบิ่งหน้าตาอันนี้หมูย่าง ซอส กะหรี่ อันนี้หมูย่างซอสเกาหลี อันนี้อะไรอ่ะตัง
แซลมอนย่างซีอิ๊ว
แซลมอนย่างซีอิ๊วเบิ่งสีสันจาน น่ากินไหมเป็นร้านใหม่นะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิงร้านอะไรนะ ซูชิ5 บาทเหรอไม่ใช่ไม่ใช่เราจำได้อยู่
เจอแล้วซูชิ
เจอแล้วซูชินะคะอยู่ตรงข้ามตลาดโนนทันนะคะ
Okay.
ขามป่ายโรงเรียนเลย
เจ๊อ๋อยหอยใหญ่เลาะๆแหละๆแถวที่ทำงานเนี่ยแหละจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพามาดูเมนูส่วนของเมนูทางลัดเด้อพี่น้อง ก็จะมีจิ้มจิ้มไม่กิน ใครอยากเห็นอะไรก็เลือกเดี๋ยวพาไปดูเมนูใหญ่ค่ะเมนูใหญ่ก็จะมีหมูทอดทงคัตสึข้าวแกงกะหรี่เห็นบ่พี่น้องเนี่ยเห็นบ่ เนี่ย มีหลากหลายมากเลยในส่วนของข้าวนะนี่เนี่ย มีกุ้งดองด้วยมีแซลมอนดองด้วย เนี่ยน้องสั่งมาแล้วเป็นไฟแต่กำลังทอดอยู่ น่ากินมากเลยบรรยากาศนั่งร้านโต๊ะมอมอแม่แม่อันหนึ่งกับเคาน์เตอร์ซูชิ ส่วนนี้ก็คือมีก๋วยเตี๋ยวแจมด้วยเด้ในคนที่ไม่ชอบอาหารเกาหลี ญี่ปุ่นก็สิมีอะ ข้าวมันไก่ให้กินก๋วยเตี๋ยวนะคะเรียนเชิญนะคะนี่ค่ะ ตรงข้ามเลยนะคะข้างๆกับร้านบิงซูที่เขาเคยมา นี่โรงเรียนเทศบาลบ้านนนทันเนี่ยแล้วก็ร้านอยู่ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวพามาดูหน้าร้านนะ นี่ไง นี่ไงคะ เห็นไหมเจอแล้วซูชิสมชายสาขา2อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย บรรยากาศในร้านนะคะมากับแก๊งเก่าเหรอพี่น้อง แก๊งยายอ๋อยหอยใหญ่นั่นแหละ อันนี้สำหรับทางลัดสำหรับคนที่แบบ กินก็จะประมาณนี้นะคะมีเมนูให้เลือกสรรตามอัธยาศัยมีดนตรีฟัง สั่งไปหลายอย่างมากเลย นี่ดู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  อันนี้ในส่วนนี้นะคะอันนี้น่าจะเป็นของเราน้องกำลังปั้นอยู่นะปั้นสดๆกินกันสดๆเลยนะคะ นี่ คนสวยกำลังทำให้อยู่ สาขาหนึ่งอยู่ไหนนะพี่ แฟรี่เหรอ รีวิวไปด้วยกินไปด้วยถามแม่ค้าไปด้วย
ทอดวันนี้ครับ
เหรอคะ
ขายดีก็กินแต่อย่างเงี้ยหมด
<laughs> โอ้ยเสียใจเลยอ่ะเสียใจมากเลยอ่ะ แม่ค้าสำเนียงแปลกๆแม่ค้ามาจากไหนคะ พี่มาจากไสสำเนียง คนภูไทยนะคะ คนภูไทยคุณ โอ้คนนครสวรรค์กับภูไทยเจอกัน มาโด่งดังในเมืองขอนแก่นนี่สมาร์ทซีเฮา เราก็จะรออย่างมีความหวังนี้เรามาลอง จ้าอันนี้เขามาลองแซลมอน
หนูสิกินเป๊ปซี่ล่ะ
อันนี้ข้าว แซลมอนย่างซีอิ๊วแล้วก็มีเห็ด
มื้อแลงสิกิน ซีฟู้ด
มื้อแลงข้อยสิกลับบ้านอย่างเร็ว
กินให้เสร็จคาบเที่ยงก่อนไหม เว้ากันเลยเด้พี่น้องว่ามื้อแลงสิกินหยัง ทางนึงสิกินซีฟู้ด ทางนึงสิไปกินเนื้อย่าง
กลับบ้าน
มื้อจะไปเล่นเกม อร่อย
Okay.
อันนี้หมูแกงกะหรี่
แม่วางกุ้ง
หน้าตาสีคล้ายๆกันเด้อพี่น้อง นี่แล้วก็ซอส บางร้านเขาจะราดมาให้เลยเด้หมูก็จะไม่กรอบอันนี้เราแยกมาให้ กินด้วยกันไหมคะไฟเราเต้นไหมพี่น้อง มาค่ะของชอบของครอบครัวนะคะ เซ็ตโปรโมชั่นนะคะ คำใหญ่ๆเด็กน้อยที่ไปแล้วก็ต้องสร้างอันนี้แม่เอว่าสงสัยคิดฮอดลูกสาวพี่น้อง แต่ยังคงเป็นเฟรนช์ฟรายอเมริกา
No.
นี่เด้ถ้าอเมริกามันจะตอนใหญ่ๆพี่น้อง ถ้าเป็นเกาหลีมันจะเนยเรียวๆอันนี้นะคะมายองเนสผสมกับซอสอันเกาหลีว่าซั่นแล้วว่าทงคัตสึว่าซาด
ไม่ต้องคุยกันหรอก
มามาปรุงซอสกันเลยเอื้อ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  อุ้ยอุ้ย แต่ซอสก็ได้ปรุงเลยพี่น้องเป็นไงคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
คำโตโต
น่าจะอัน
คำโตโต
เพิ่มเหรอ
คุณอ่ะบ่ธรรมดาเด้ไม่อยู่ในเซตเดียวกันแต่เขาทำอันนี้เสร็จก่อนไง
มันเป็นเซตของมัน แต่จานไม่พอ
จานบ่พอ
เรามากินกันเลย คุณเด้ ย่านติดน้องน้องบอกว่ายังไม่พร้อมน้องไม่ได้แต่งหน้ามา คำใหญ่ๆ มันจะขึ้นดังมะเนี่ย คิดถึงนะคะไอคอน แม่มาลองก่อน คำใหญ่เลยพี่น้อง ปกติมัน อร่อย
น้ำแข็งกับน้ำครีมมันไม่ balance กันมันต้องใช้น้ำตัก
เอาไหมไม่น้ำตักอยู่
ไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละ อันนี้รู้สึกอิ่มตักที่
ที่ร้าน
อร่อยอร่อย
ได้เยอะ
เรียนเชิญนะคะ อันนี้นำเสนอซิพี่ตังมีอะไรมั่งคะโลอะไรคะน่ะ
นี่ค่ะ
พานางมานางเป็นพานางเด้นางพาเอื่อยมา <laughs> น่ากินมากเลย มามามาเอามือหยิบจุ่มเข้าไปในซอสพี่น้อง
เดี๋ยวกินให้ดู
เอากินให้ดูอาโซกินโซ ตกลงกันก่อนเด้อห้ามฟ้องเด้อ <laughs> ความใฝ่ฝันเจ๊อ๋อยหอยใหญ่กันนางอยากใส่มือไหม เวลาเราไปเห็นเขาเขาก็จะใช้มือดูเด้อเวลาเราจะมาใช้มือกัน เห็นเขาจะใช้มือเขาเอาเลือกอันนี้เนาะ แล้วก็ไปจิ้มจิ้มแจ่ว เราก็จะใช้มือไหม เฮ้ยหลีขอเอาคำหนึ่งเลยมันใหญ่ เต็มปากเต็มคำกันอ่ะ แบบไงคะ
มาบ่ให้
เนี่ย กำลังสิคิดอยู่ว่าจะเฮ็ดจั่งใดกับเราเราตอนใหญ่ อุ๊ย แซลมอนตาย แซลมอนแยกร่างได้ แซลมอนแยกร่างได้พี่น้อง เอากลับไป ไม่ต้องนะมันเป็นเรื่องปกติของเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ กินกันเลย ร่องรอยการต่อสู้พี่น้อง บาดแผล สรุปแล้วเกลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่าง ตบท้ายด้วยเป๊ปซี่คนละขวด เข้ากันเป็นอย่างดีเวลากินเสร็จแล้วก็ มีความสุขหลาย
เราเก็บตังค์เลยนะ
เรียนเชิญนะคะ
มีสองสาขาบอกเขาด้วยสิ
มี 2สาขาพี่ สาขาแรกอยู่ในแฟรี่พลาซ่าเด้อ ตรงข้างศูนย์อาหารน่ะ อันนี้ พี่เราบอกว่าผู้ใดบ่สะดวกมากินร้านบ่สะดวกไปแฟรี่ สั่งแกร็บเลยจ้าไลน์แมนก็มีเด้อ
Okay.
บ่ได้ค่าอีหยังเลยเด้นี่ เห็นว่าเป็นคนบ้านเดียวกันเด้นี่เลยรีวิวอ่ะ ติดตามเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ ต่อไปนะคะ ลากันไปแล้วค่ะ อร่อยมากเลย ในเวลาไปเฮ็ดงานต่อแล้วพี่น้อง ได้เติมกำลังใจ เติมกำลังทอง ลากันไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ด้วยนะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บ ร้านนี้พี่น้อง ตรงปกไม่จกตาเด้อ บอกไว้ก่อนเด้อ คำใหญ่ใหญ่ จะฝากท้องไว้นี่ล่ะ สิโทรมาหาใหญ่แล้ว แล้วเราก็จะมารับเลย ดูดิ เยอะแยะเลย นี่นะคะ เบอร์โทรนะคะ สนใจนะคะ